สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวเจนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ก็ นะครับมา สลับไข่นะครับ กับมือปืนนะครับ กับนกที่ผมผสมไว้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเอาไข่นะครับ ไข่ตัวนี้ นะครับ เป็น สาย เจ เจ บวกนะครับ เป็นสายของผมเองนะครับ ซึ่งผมจะเอาไข่ตัวนี้นะครับ ไปให้มือปืนทำงานนะครับ กระบวนการทำงานของผมนะครับ ไม่ยากนะครับนะง่ายๆนะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ แล้วก็การทำให้ดูนะครับ ว่าผมจะทำเช่นไรนะครับนะวันนี้มีอยู่เอ่อ สามคู่นะครับ มีอยู่สามคู่นะครับ ผมสลับสามคู่นะครับนะแต่ไม่รู้ว่าเวลาจะพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายตัวนี้นะครับทำตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ ผ่านจากตัวนี้นะครับ ผม ก็จะเอาไข่ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็รอไปอีกหกวันนะครับ วางไข่นะครับ เราก็เอาไข่ไปให้อีกนะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการที่ คนเขาอยากได้ลูกนกเยอะๆนะครับนะแต่เราเราต้องมีมือปืนให้พร้อมนะครับนะเราต้องมีมือปืนให้พร้อมพร้อมทำงานนะครับ พร้อม พร้อมเพื่อที่จะสลับมันได้นะครับนะถ้าเราไม่พร้อมนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับนะเราต้องให้ตัว ข้อนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับนะถ้าไม่ทำนะครับนะมันก็ ไข่จะเสียนะครับ ถ้าเราไม่ไปวางนะครับ บางตัวมันมันไม่ขึ้นฟักนะครับ อันนี้ขึ้นฟักนะครับนะขึ้นกกไข่นะครับ แต่เพียงแต่ผมเดินมามันมันกระโดดลงนะครับนะแต่ถ้าบางตัวมันไม่ฟักนะครับนะมันจะทิ้งไข่เลยนะครับ ดังนั้นเราจะต้องรองรับ ด้วยมือปืนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะจับไข่นะครับ หมาไล่ไก่นะครับ ครับ อันนี้ผมเอาไข่มาแล้วนะครับ ผมจะได้เอาออก เอาออกนะครับ เอาออกมานะครับ ผมเอาออกมา อันนี้ผมได้ไข่เลยนะครับสองใบ ผมจะส่องดูเชื้อในแดดนะครับ แดดมันส่องมาหาผมนะครับ เราโยนใส่แดดอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นเส้นเลือดเลย นะครับ มันจะขึ้นเส้นเลือดเลยนะครับ นะ มันจะขึ้นเส้นเลือดเลยนะครับ แต่ถ้า ถ้าแบบนี้เนี่ยผมไม่ต้องส่องผมรู้เลยว่ามีเชื้อนะครับ จากประสบการณ์เนี่ยดูรู้เลยนะครับ นะ ไข่มันจะ มีเชื้อเปลือกมันจะแข็ง เปลือกมันจะ หนาแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้ ระมัดระวังที่สุดนะครับ ที่เราจับนะครับ นะ ถ้าจับไม่มาระมัดระวังตกแตกเสียหายนะครับ อันนี้ส่องดูได้เลยนะครับ มีเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้แดดนะครับ แดด แดด แดดมากเลยนะ ตอนนี้แยงเข้าตาผมนะครับ เราต้องส่องใส่แดดอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นเส้นเลือดนะครับ นะ อันนี้สองใบนะครับ มีเชื้อ นะครับ นะ เดี๋ยวเราจะไปดูมือปืนนะครับ นะ อันนี้เราเอาออกแล้วนะครับ อีกหกวันไข่ นะครับนะอีกหกวันถึงห้าวันครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไข่ตัวนี้นะครับไปให้มือปืนทำ นะเดี๋ยวไปดูกระบวนการผมทำนะครับว่าทำยังไงนะครับไปดูกันเลย นะครับนะผมก็จะมาทำอย่างนี้ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นพวกมือปืนนะครับผมจะเอานกมาเข้าคอกนี้ นะครับ นี่ นะครับ กล้องอาจจะมืดหน่อย นะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาใส่นะครับ มาใส่ในคอกนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ในคอกนี้นะครับ ใส่ในคอกนี้เพื่อที่จะให้มันทำงานนะครับตอนนี้มือปืนทำงานอยู่นะครับซึ่งผม warm วิธี warm warm ไปแล้วนะครับเอาไข่วางนะครับถ้ามันขึ้นทำแบบนี้เราสามารถทำได้เลย นะครับนะแบบนี้ขึ้นทำได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาวางไข่นะครับ อันนี้เป็น เจ เจ บวกนะครับ วิธีการวางก็ไม่มีอะไรยากนะครับ นี่ครับสามใบทำไมถึงเป็นสามใบเพราะใบหนึ่งนะครับที่ผมวอร์มไปใบนี้นะครับอันนี้เป็นไข่ใหม่ของเขานะครับ ไข่ใหม่สองใบ นะครับใบใบที่ผมวอร์มหนึ่งใบนะครับแค่นั้นเองนะครับทีนี้ผมจะวางไว้บนนี้นะครับเพื่อที่จะเวลาวอร์มมันจะง่ายนะครับไม่ต้องไปเดินหาไข่ นะครับประมาณหลายใบมากเลยนะริมนี้สุดนู้นเลยนะครับ อันนี้เป็นใบที่เราต้องการนะครับเป็นใบที่เราต้องการเราต้องทนุถนอมนะครับ อ่าอันนี้ผมใส่แล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะเขียนนะครับ ผมจะเขียนไว้ในวันนี้นะครับวันที่แปดมีนาหกหกนะครับ ผมก็จะได้เขียนแปด มีนานะครับ แปดมีนาหกหกพ่อแม่ เจ เจ บวก นะครับ อันนี้เราก็รู้แล้วว่าข้อแม่ไหนคอกไหนนะครับส่วน number เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งว่าอันนี้จะผ่านไหมนะครับอันนี้เป็นมือปืนที่ครั้งที่สองนะครับ นะแต่ผมมั่นใจนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ นะอันนี้ผมก็ปิดนะครับง่ายๆนะครับทีนี้นะครับเราต้องพร้อมอาหารการกินของเขานะครับหลังจากนี้สิบห้าวันนะครับเราไม่รู้ว่าเขาจะออกตอนไหนนะครับเราต้องมีอาหารพร้อมให้เขาเพื่อที่จะไปเลี้ยงลูกนะครับน้ำห้ามขาดอาหารห้ามขาดครับเราต้องดูดูนะครับย้ำว่าดูนะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงปล่อยทิ้งไปไปแล้วเลยนะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะครับอันนี้หนึ่งคอกนะครับเขียนไว้แล้วนะครับแปดมีนาหกห้าไอ้หกหกนะครับ ชื่อพ่อแม่มันก็ชื่อ เจ เจ บวกนะครับผมรู้แล้วว่าพ่อแม่ไหนนะครับ เจ เจ บวกมันมีอยู่ แต่ละชื่อแต่ละข้อไม่เหมือนกันนะครับนะแล้วเรามาดูนะครับอันนี้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับชอบก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมก็เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม